เฮ็ดเลขไว้แล้วนี่ ข่อยเลยมาฝัน เลขสามตัวนี้ละสามชุดนี่ ก็เลยมาฝันว่า ผู้หญิงผู้หนึ่งมาอยู่ข้างนี่ มาอยู่ข้างผัวข่อยนี่
ครับ
มันมากอดข่อย ผู้ชายผู้หนึ่งอีกอยู่ข้างใต้มานอนกอดข่อยเอาหัวจุ่มใส่ข่อย ข่อยอยู่กลาง ข่อยเลยว่า คือมันสิเป็นตัวนี้ในเลขฝันดิ
ครับ
คือมันสิเป็นตัวนี้เป็น ห้าโอ้เป็น465ไหมข่อยตีใส่ข่อยใส่หก งวดนึงหันคือบ่ให้ฝันแน่94ไหมเนาะ
ว่า
โอ้ย
<laughs> กันฝันในเขาคักที่ความฝันพุ่น
มันผู้ใดรับผู้ใดว่ารับข่อยก็สิเอาเด้อันนี้มันเสยเลยวันเถอะคันเฮาคันเพิ่นว่าดับแล้วมันเสยเลย นี่ล่ะ ข่อยเลยว่า อันนี้ แก้ หามันพลาดแม่นบ่
ครับ
หามันความฝัน465นี่ เอาไว้นำแน่นี่
ครับ
กันไว้ซื่อๆ
ครับ
กันไว้ซื่อๆ <coughs> บ้านนี้ ได้แล้วเด้อเลขสามตัวเฮานี่เอาไปลองเบิ่งไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่าหลวงพ่อก็
ครับ
อันสั่งเพิ่นไว้แล้วล่ะ สั่งบ้านโคกเครือ ก็สามชุดนี้นี่485 5โอ้483 583 683นี่สั่งเพิ่นไว้แล้ว มื้อวานนี้
ครับ
เพิ่นเดี๋ยวมาให้อยู่มื้อนี้ละคันฝนบ่ตกก็อาจสิมามื้อนี้ บ้านนี้บ้านผู้หั่ง อันยาย นุช ชื่อเพิ่นนุช น้อหนูสระ อุน้อหนูอีกนุชแม่นบ่
นุช
นุช ชื่อเพิ่น
นอหนูสระอุ
อันนี้ก็สั่งเพิ่นตัวนี้แล้วนี่
รอเด็ก
สั่งตัวเดียวนี่เพิ่นว่าเพิ่นเล่นแต่เลขชุด3ใบกับชุด5ใบของเพิ่น
ครับ ครับ
เพิ่นว่าโอ้ยหลวงพ่อก็เงินบ่หลายก็บ่อยากได้ อยากได้อยู่แต่ว่าบ่อยากได้เงินบ่หลายซั่นดอกยังบ่ได้ซื้อครบ3อย่างนี้ซั่นดอก
อ๋อ
มันสั่งไว้2หม้องแล้วซั่นดอก แต่ว่าก็บ่ได้จำกัดเด้อบ่ได้ว่า ให้ได้เป๊ะๆเด้ออันได้ตัวใดหลวงพ่อก็สิเอาแม่นเลยว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ ครับ
483 583 683ปูเน้นตัวใดค่ะปู
เน้นนี่2ตัวนี่
เน้น583กับ 683บ่
583กับ 683
แปลว่าในตำรามันนี่ในตำรามันออกตรงนั้นนี่วันนี่ในตำรามันออกตรงนั้น นี่ ใช่ล่ะเนี่ย ในตำรามันนี่เห็นบ่394นี่มันพลาดเห็นบ่
ครับ
มันมาเอาตัวที่มาใส่พี่เอาตัวที่แรก
อืม
อันนี้เขาก็เอาตัวที่แรกมาพร้อม มาใส่4 6 6 8 3ตัวเต็มๆมันคือ483
ครับ
ถ้าสามตัวนี้จะพลาดนี่เอาไป มันบ่หลายตัวดอกเนาะ
เลขฝันกับ465หางเดียวแม่นบ่ค่ะปู่
แมน465ฝันซื่อๆเด้นี่ ฝันว่าเขามานอนกอดแสดงว่าเลขอาจสิเข้าเฮาแหมพ่อใหญ่เฮง
ครับ
งวดนี้อาจเลขสิเข้าเฮาเพราะว่ามันมีคนมาตุ่มมาโฮมเฮา มากอดเฮาแล้วแม่นบ่หั่น
ครับแม่นอยู่ครับ
บ้านนี้เลขสองตัวเด้อบ้านนี้เด้อ งวดนี้ เลขตัวเดียวเด้ โยมปฏิว่าเนาะ
ครับ
อันคือบ่บอกเลขตัวเดียวคือหนึ่งหันเนี่ยปฏิว่าอันบ่
ครับ
เลขตัวเดียวมันเป็นสองเด้องวดนี้เด้อได้สอง
ลองมาแม่นบ่ครับ
สองมา คันสองมานี่มันเปิ้นก็เป็นได้สองตัวนี้ มันอาจจะมาเป็น82ก็เป็นได้เด้มาใส่ 82 83นี่แม่นบ่ครับ
ครับ
หรือบ่นั้นมันก็มาเป็นลางเลยเพราะว่า มันสิแห้งลาง
อืม
02 03เนี่ย
ครับ
มันสิเปิ้นมานี่
02 กับ03
ครับ
เลขลางนี่ นี่มาแค่นี้
ข้างล่าง02 03ปู่เน้นตัวใดค่ะ
ผมมา03
03
ต่อเลขเด่น1โอ้เด่น2เลขตัวเดียวงวดนี้
เลขเด่นสองอยู่แต่ว่าปูมักสาม
มัก3
03
งวดนี้เขาบ่ได้มัก1เด้หนึ่งหันจึงมัก1งวดนี้บ่ได้มัก2เด้ เลขเด่น2อยู่
เด่นสองล่างบ่ปู่
แม่นแต่ว่าเขาบ่มักมันซื่อๆแล้วไปยังเขาบ่มัก ตัวใดซื้อออกเขาบ่มักดอก
เอา
<coughs> กับเขาว่าเลขเจ้าของ
<laughs>
เขาว่าเลขเจ้าของ <coughs> นี่เด้เพิ่นเฮงเลขสี่ตัวไหม นี่ท้ายหาไหม
เนี่ยท้ายหามังหันผมว่าเอ้าเลขปูเข้าปูคือสิว่าเลขบ่เข้า
เพิ่นว่ามันดับเว้ย
ผมว่าเลขปูมันเข้าเลขท้ายหานี่มันก็มี6942มันก็เข้า94แหม
เพิ่นว่ามันดับสี่เว้ย
ว่า
โอ้หนูละนายหลายซุ่มมาเลขดับดับนี่บ่
เออ
นั่นนะ
ดับไปเทียงวดก่อนแต่ว่าดับศูนย์
<coughs> ดับสี่
บางงวดนี้ก็ว่าดับสี่ดับเก้าบนกอดกันมาเลย
<coughs> อันนี้เลขพญาหัวแห่ข่อยเพิ่นเขียนไว้
นะคะ
เลขเพิ่น มันเข้าตัวร่องโอ้มันเข้า
มันเข้าตัวกลับ
นนทิยาหลอกออกมา
กระกับนี่ ของเพิ่น
จากของปู
งวดนี้เพิ่นได้ตัวนี้ เพิ่นได้38 ของเขามันเป็น83เลยเด้อ
อืม ครับ
จำไว้
ครับ
ของเขามันเป็น83เลย
ลอกออกมาแล้วนะคะ
<coughs> นี่เด็กพญาเฮงอาจารย์นี่ อาจารย์ท้ายห้า
ครับ
นี่ไม่เห็นบ่
ครับ
6 4 9แล้วก็94เห็นบ่
649 ครับ
มองกล้องอยู่ ท้ายเจ็ดนี่เห็นบ่งวดนั้นมันออกท้ายเจ็ดมันเป็นอัน 05มีแต่ศูนย์
ครับ
มีแต่ศูนย์
งวดนี้ไทยซี
งวดนี้ท้ายสี่ดินี่
นี่
ท้ายสี่
นี่ไทยซี
นี่ท้ายสี่ได้
เอามาใส่กล้องปูมาใส่กล้อง
เอาใส่กล้องไหม เอาใส่กล้อง มันสิกลับคือกันกับเป็นได้นี่
นี่
ท้ายห้านี่เห็นบ่นี่
ไทยหามันหันมัน649 มันมา94อยู่
6 649 มันมาอยู่ดิ
งวดนี้ ไทยซี
ท้ายสี่
538
538นี่
578เน้น83
เน้น83
578อยู่ไส575
โอ้ย575
โอ้ย
575
กับเน้น83
เน้น83แสดงว่าเน้นบน
มันมีสองคู่
เน้นบน
นี่เน้นสุดบนนะ
575
เน้นชุดบน
575กับ
78เน้น83
เน้น83
578อยู่ไส575
โอ้ย575
โอ้ย
575
กับเน้น83
เน้น83แสดงว่าเน้นบน
มันมีสองคู่
เน้นบน
นี่เน้นสุดบนนะ
575
เน้นชุดบน
575กับ
83 85ก็ได้ดินั่น
538
เนี่ยเอาลงมาทางนี้ก็ได้เนี่ย85มาทางนี้ก็ได้นะ
เดี๋ยว เห็นได้เห็นได้
เอาปูฉีกมันให้หยัง
ผมจะให้เจ้า เจ้าขอให้เจ้าไปซื้อนั่นแหละพูดนี่
ฮะ
ผมจะให้เจ้าอีก
เอามายามใดคือได้แต่มูล
เอา มันถือกันอยู่แต่ว่าข่อยสิ้นข่อยบ่ดีมันเอาหนีจนได้เนาะ สิ้นข่อยบ่ดีต่างหากเด้
เอาปูฉีกมาให้อีกแล้ว
สิ้นข่อยบ่ดีต่างหาก ว่าข่อยสิไปหา รถน้ำมัน น้ำหลวงพ่อได้ว่า
รดน้ำมนต์อิหยังปู่
เนื้อน้ำมันแก้ช่วยนี่แหละเนาะ
ช่วยเอานะ
บ่ช่วยมันบ่ถือเลขเลย
อืม
นี่เห็นบ่ นี่ งวดเขาได้4 0 4 405นี่ แต่ว่าเลขอันผู้เมียงูน่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้425แม่นบ่
ครับ
425บ้านนี้ มัก อันพ่อใหญ่อันจังหวัด อีหยังก่อนจังหวัด นี่ชัยภูมิแหมชัยภูมิเพิ่นว่าดับศูนย์ดับสนิทเลย
อืม
ข้อยสิซื้อ05ไอ้ซื้อ05ออก05เลยเห็นบ่
อืม
57ออก05ปั๊บเลย งวดนึงหั่นพ่อใหญ่อันนี้เพิ่นว่าดับอัน4ไปซะละ
ดับสี
ดับ4เห็นบ่น่ะ
มันก็มา94
นั่นเห็นบ่น่ะ
โอ้ยเนาะ
นี่
ว่าดับยามใดมันก็มาเนาะ
ข้อยว่าข้อยสิให้เจ้าน่ะ ข้อยสิให้เจ้าเด่น
บัดนี้ปู่ให้ผมบ่เนี่ย
นั่น ทั้งๆก็แพงก็ให้ก็ข้อยฮัก ก็พอใจ
ย้อนว่าฮักนี่ล่ะบ่ให้มาก็มาคือเก่า
บ่ให้มาก็มาคือเก่าฝนตก
บ่ให้มากว่า
มาคือเก่า
ฝนลงก็มาคือเก่าปู่
นี่ล่ะข้อยเฮ็ดไว้นี่มีแต่ข้อยเฮ็ดไว้หมดงวดนี้ล่ะ
งวดนี้ 581 583นี่สิจัดไว้อยู่ครับปู่
ติ มักน้ำอยู่ติ
มักตัวครับ
คัดออกมาจาก
ติ
ผมมัก8เนาะ
ของปูแล้วนะคะ
เอาเลขมันบังเอิญนี่เลขงวดนี่
นนทิยาคัดมาให้แล้วทั้งบนทั้งล่างนะคะ
อันนี้คันมันเป็นสองงวดนี่เพราะมันเด่นสองเนาะเลขมันเด่นสองคันมันเป็นสองนี่ มันก็เป็น172นี่ตำราหนึ่งนี่เอาไปไว้ใส่ถุงอันนี้ให้ใส่ถุงนี่ขอเจี๊ย
อันนี้ ใส่ถุงไว้อีกบ่ปู
อันเดียวอันนี้
ปันมุ่นไฮไลท์แท้
อันเดียวกันนี่ละ
อันเดียวกัน
อันเดียวนี่
แต่ว่าปูคัดออกมาแล้วเนาะ
นะคะไอ้ฝั่งหนึ่งเป็นบนฝั่งหนึ่งเป็นล่างนะคะ
อันไทยอัน
อ๋อ
ไทยอันไทยซีบ่นี่
ไทยซีครับไทยซี
นี่ไทยซี นี่คอยเฮ็ดไว้นี่ คอยเฮ็ดไว้คอย
ข้างบนเน้น 83 หางเดียวนะคะเลข2ตัวเน้น83หางเดียว
ก็เฮ็ดไว้คอยเบิ่งซื่อๆเนาะ ก็ให้ไทยเดียวกันไปเบิ่งเนี่ยเรียกหลวงพ่อ
ครับ
นั่นว่า
เลข3ตัวหลักร้อยกับมี4มี 5มี6นะคะ6 4 8 3 5 8 3 6 8 3นะคะ
เรื่อง เขาทุกงวดอยู่เด้แต่ว่าหั่น ไปถือเลขดับคนเป็นคนหัวอ่อนแน่
เลขความฝันกับ4 6 5นะคะข้างล่างกับ0
มันถือ
2 0 3 เน้นที่03 นะคะ
เลขดับผู้ใดก็ ดับไปนำเขาเลยเด้เพิ่นผู้นี้
ปูน้องกรุงศรีนะคะ
งวดนี้จักเขาเจ้าดับไปได้บ่รู้จัก
พระเจ้าดับตัวใดเอาตัวนั้นแล้วปูบัดนี้
<coughs> ตึงกัน
กันเขาเจ้าว่าดับห้องก็จัดโลดเนาะ
เบิ่งเด้อข่อยบ่มักสองมันอาจสิออกมันสิร้อยเฮานี่สิร้อยตัวใด
อืม
ไหล
ครับ อันนี้ปูคัดออกมาแล้ว
มันบ่เข้า อันสูตรมันเข้าเอาให้งามๆโกโก้ คัดแล้วเรียบร้อยอันนี้ สูตรน้อยมันนี่สูตรน้อยมันนี่พ่อใหญ่เฮง
ใช่ครับ